JAA รื้อแล้ว ตรงนี้ แผงกั้น นี่ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ เขาคงไม่กลัวใครขโมยหรอก กล้องเพียบ แต่ไม่แน่ คนบางครั้งไม่คิดว่าจะมีกล้องด้วยซ้ำไป ฉันอยากจะขโมย ก็ขโมย สงสัยเหมือนกันว่า เขาก็น่าจะไม่กั้นอีกแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่แผงกั้นนะ มันเป็นป้ายขนาดใหญ่บอกว่าจะไปไหนไปไหน ป้ายบอกทางไป เพราะตรงนี้มันเป็นสะพานลอย ข้ามฝั่งที่จะไปสายใต้ใหม่ ที่แผงลอตเตอรี่ดักรอ เพื่อจะขาย นี่ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนู้นบอกว่าขายรางวัลที่หนึ่ง <laughs> อันนี้เหลืออยู่หน่อย คนเดี๋ยวเขาจะย้อนให้หรอก ว่า เอ้า ทำไมรางวัลที่หนึ่งเอามาขาย ทำไมไม่เอาไว้ซะเองล่ะ โอเค เดิน นี่รอบแรก น่าจะมาขายพระแหละ แล้วก็กลับแต่เช้าเลย กลับแล้ว ก็เขาเปิดกันตั้งแต่ตี 3 นั่นไอ้ตลาดขายพระเครื่องเนี่ยนะ เวียนกันเข้าเข้าออกออกทั้งวัน รายได้ ไม่น้อย เก็บค่าโต๊ะ วันวัน ช่างดีเหลือเกิน แต่คนขายเนี่ยนั่งเสียค่าโต๊ะ50 บาท บางทียังขายไม่ได้เลย ทั้งวันชักเนื้อแล้ว ก็ต้อง ยอม ถือว่าเป็นการลงทุน ที่ต่ำที่สุด และ แล้วเราก็มาอยู่ จะกำลังจะเข้า เซเว่นอีเลฟเว่น ใครบ้างไม่รู้จัก เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> มันมีนี่ เหลือง ไม่ใช่เหลือง แต่มันเป็นส้ม เขียวแดง ส้มเขียวแดง